สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันหยุดแบบนี้นะคะ เช่นเคย พี่แตงกวาพาทุกคนมาเช็คอินกันที่เมือง Lovely Sakura สืบเนื่องมาจากคอมเมนต์นี้นะคะ เราก็เลยมาอยู่ที่สโมสรชมรมมวย ซึ่งน้องเขาก็บอกว่าการออกกำลังกายหรือการยกดัมเบลเนี่ยจะช่วยเรื่องของความแข็งแรงของแขนและขา แล้วก็ยังบอกอีกด้วยค่ะว่าถ้ายกครบ 100 ครั้งเนี่ยจะสามารถน็อกคนได้ใน 3 หมัด แต่ดูเหมือนคุณแดเนียลของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นค่ะที่จะสามารถทำได้ครบ 100 ครั้ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแค่ลอง test ก็พอเนอะ ส่วนน้องๆคนไหนถ้ามีเวลาก็ไปทำให้ครบ 100 ครั้งค่ะ แล้วมาคอมเมนต์บอกพี่แตงกวาหน่อย เอาละค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาประกาศศักดาของพวกเราแล้ว โดยคู่ซ้อมของเราในครั้งนี้นะคะ ให้เกียรติโดยริวจิคุง และตอนนี้ริวจิคุงเริ่มเสียท่าแล้วค่ะ จะเห็นว่าคุณแดเนียลเนี่ยแข็งแกร่งในระดับหนึ่งทีเดียว อันนี้ยังไม่ครบ 100 ครั้งนะคะ แค่ลอง test เท่านั้น ดังนั้นถ้าใครว่างเนี่ยไปลองเลยค่ะ ค่ำวันนี้อย่าลืมติดตามรับชมแฝดวุ่นลุ้นรักโรงเรียนชายล้วนใน EP ที่ 2 กันด้วยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งช่องให้กัน แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย